ทำไมอิสลามต้องเกลียดชังต่อประเทศอิสราเอลและพี่น้องชาวยิวจากผู้นับถือศาสนายูดายโดยการแปลงศาสนาในภายหลัง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เดวิดเบนกูเรียนประกาศตั้ง รัฐอิสราเอลขึ้นในดินแดนของชาวปาเลสไตน์ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น นะในช่วงยุคกลาง เมื่อศาสนาอิสลามได้ประกาศแล้วก็แพร่ขยายออกไปในแอฟริกาเหนือจนกระทั่งไปถึงในสเปน ในสเปนเนี่ยมุสลิมเนี่ยเคยปกครองสเปนอยู่เกือบแปดร้อยปี ชาวยิวเป็นกลุ่มชนที่ได้รับการคุ้มครองโดยชาวมุสลิม ชาวยิวในการปกครองของชาวมุสลิมนั้นมี มีสถานภาพการดำรงชีวิตมีสิทธิเสรีภาพ นะ มีการครองชีพดีกว่าชาวยิวที่อยู่ในดินแดนยุโรปในยุคกลางเพราะชาวยิวถูกชาวคริสต์กดขี่ เพราะฉะนั้นคนยิวกับคนมุสลิมเนี่ยอยู่ด้วยกันมาดีโดยตลอดนับตั้งแต่การประกาศศาสนาประเด็นมันก็คือว่าในนครเมดินาที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพไปเนี่ยและตั้งรัฐอิสลามขึ้นนะ สิบปี ในดินแดนตรงนั้นมียิวอยู่สามก๊ก บานูกุไรฎอบานุนนบีรและบานูกอยนูกอนี่ชื่อยิว ยิวเนี่ยไปตั้งกันอยู่ในนครมะดีนะห์นบีมุฮัมมัดก็ทำปฏิญญาสังคมก็คือธรรมนูญปกครองโดยดึงเอายิวเนี่ยมาเป็นพลเมืองใน รัฐมะดีนะห์ซึ่งเป็นรัฐอิสลาม เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเป็นอะห์ลุซิมมะแปลว่ากลุ่มชนแห่งพันธสัญญา ได้รับการคุ้มครองในชีวิตและทรัพย์สินมีสิทธิเสรีภาพในการถือศาสนา นะแต่มีหน้าที่ในการจ่ายภาษีรัชชูปการ เมื่อจ่ายภาษีรัชชูปการก็ไม่ต้องเป็นทหาร ยังคงถือในศาสนาเดิมของตน นะบางคนบอกเนี่ยแสดงว่ามุสลิมเนี่ยไปกดขี่นะไปรีดนาทาเรนเก็บภาษีจากคนต่างศาสนา ก็ในเมื่อคุณเป็นพลเมืองของรัฐเป็นคนในบังคับคุณตกลงคุณไม่จ่ายอะไรเลยใช่ไหม คนมุสลิมต้องจ่ายซะกาตและจ่ายภาษี แล้วคนยิวก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐอิสลามเป็นพลเมืองในบังคับของรัฐอิสลามแล้วตกลงคุณไม่จ่ายอะไรเลยใช่ไหม ไอ้ภาษีรัชชูปการตรงนี้เมื่อจ่ายแล้วคุณได้รับข้อยกเว้นด้วยไม่ต้องเป็นทหารในกองทัพ สองคุณมีสิทธิเสรีภาพในการถือศาสนามันเป็นเหมือนพันธสัญญาว่าเมื่อคุณจ่ายภาษีมานี้เราจะต้องคุ้มครองคุณ นะ ชาวยิวก็อยู่กับมุสลิมมาตราบจนกระทั่งเกิดสงครามกับนครมักกะยิวไปเข้ากับศัตรูของรัฐอิสลามซึ่งกระทำสัญญาลงสัตยาบันกันไว้แล้วว่าจะช่วยกันปกป้องรัฐอิสลามแต่ยิวเนี่ยเป็นหนอนบ่อนไส้ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน มันจึงเป็นมันจึงเป็นเหตุทำให้อะไรเป็นเหตุทำให้ชาวยิวเนี่ย ถูกนะเนรเทศและถูกทำสงครามเนรเทศออกจากคาบสมุทรอาหรับ กระนั้นกระนั้น เมื่อพ้นยุคสมัยของศาสดามุฮัมมัดไปแล้วเข้าสู่สมัยอาณาจักร อุมัยยัด มีการสถาปนาเมืองดามัสกัสขึ้นเป็นราชธานีในดามัสกัสนั้นก็มีชุมชนชาวยิวตั้งอยู่และชาวยิวนั้นก็มีส่วนสำคัญ ในฐานะพลเมืองในรัฐอิสลามอยู่กันแบบสุขสบายครั้นต่อมาเมื่อสถาปนารัฐอับบาซิดในนครแบกแดด ชาวยิวก็มีชุมชนอยู่ข้างดินแดนอะไรข้างพระราชวังหลวงของคอลีฟะห์หรือคาลิฟ เมื่อมุสลิมเนี่ยพิชิตดินแดนในสเปนในเมืองโคโดวา ในเมืองโคโดวาในเมืองกอร์นาตอหรือแกรนาดาแกรนาดาเดิมเนี่ยเป็นถิ่นของชาวยิวเลยมุสลิมสร้างอาณาจักรอยู่ที่นั่นร่วมกับชาวยิวชาวยิวไม่ได้ถูกกดขี่ในดินแดนของชาวมุสลิมแต่ถูกกดขี่อยู่ในดินแดนของชาวคริสต์เพราะชาวยิวเป็นผู้สังหารพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน และเรื่องมันก็ดำเนินเรื่อยมาจนกระทั่งถึงสมัยจักรวรรดิออตโตมันจักรวรรดิออตโตมันของตุรกี ซึ่งมีอายุยืนยาวมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบสามจนกระทั่งถึงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชาวยิวก็อพยพไปอยู่ในอิสตันบูลหรือกรุงคอนสแตนติโนเปิลที่ถูกพิชิตแล้วนะ ตั้งแต่หนึ่งสี่ห้าสามสมัยซุลตานเมห์เม็ดและก็เปลี่ยนชื่อคอนสแตนติโนเปิลเป็นอิสตันบูลเป็นรัฐอิสลาม ชาวยิวอยู่กับชาวมุสลิมมาโดยตลอดจนกระทั่งอังกฤษเริ่มล่าอาณานิคมนั่นเป็นเหตุที่ เป็นการดึงชาวยิวที่อพยพจากดินแดนต่างๆมาเพื่อที่จะมาสร้างคิบบุตนะสร้างนิคมของชาวยิวในดินแดนของชาวปาเลสไตน์ สุลต่านแห่งตุรกีประกาศว่าคุณจะไปอยู่ในดินแดนไหนของออตโตมันก็ได้แต่ไม่ให้ไปอยู่ในดินแดนของปาเลสไตน์ แค่ปาเลสไตน์ไม่ให้ที่ไหนก็ได้แต่องค์การไซออนิสต์สากลประกาศเรียกร้องให้ชาวยิวกลับไปสู่ ปาเลสไตน์เพราะเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาพันธสัญญานั้นมันเคลื่อนย้ายมันเปลี่ยนไปแล้ว ประเด็นก็คือ ถ้าจะบอกว่ามุสลิมเนี่ย นะเกลียดชังต่อประเทศอิสราเอลไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียว คนคริสต์ที่เป็นคนอาหรับก็รังเกียจประเทศอิสราเอล เพราะคนคริสต์ที่เป็นชาวอาหรับก็มีอยู่ในเลบานอนมีอยู่ในซีเรียแม้กระทั่งอยู่ในเบธเลเฮมอยู่ในเมืองนาซาเรตนะ เป็นชาวอาหรับแต่เขาถือในศาสนาคริสต์เขาก็ไม่ชอบอิสราเอลเหมือนกัน แม้กระทั่งชาวยิวในนิกายอื่นที่ไม่ใช่พวกไซออนิสต์ก็ประท้วงไม่เห็นด้วยกับการที่ไปตั้งประเทศอิสราเอลไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวนะ ต้องเข้าใจเรื่องให้ดี เพราะประเทศนี้เอาเรื่องในเหตุการณ์เมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลมาอ้างว่าดินแดนนี้เป็นของฉัน ลองคิดดูถ้าเราเห็นด้วยเราก็อาจจะบอกขึ้นว่าวันหนึ่งเขมรหรือว่ากัมพูชามาอ้างบอกว่าดินแดนตรงเนี้ย นครปฐมเนี่ยนครปฐมเนี่ย เคยเป็นส่วนหนึ่งของอิทธิพลขอมโบราณมาก่อน ขอมนะมายันถึงเพชรบุรี ไปอ่านประวัติศาสตร์เถอะ ดินแดนแถบเนี้ยสมัยทวารวดีนะถามว่าเป็นของใคร แถบนี้ขอมเขมรมา ขอมสร้างปราสาทขอมจนกระทั่งถึงเมืองกาญจนบุรีสิงห์บุรี แล้ววันหนึ่งเขาบอกดินแดนตรงนี้เป็นของพระเจ้าสุริยมัน นะ ที่สี่ที่ห้าอะไรของเราเราก็ฟังก็งงก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นของเขมรมาก่อนนะเขาจะขอคืนนะจะว่ายังไง เราจะคืนไหม ประเด็นมันก็คือว่าชาวยิวเป็นลูกหลานใครอับราฮัมอิบราฮิมใช่ป่ะ อิบราฮิมออกมาจากไหน มากับนางซารอหรือนางซารายหรือซาร่าเนี่ย มาจากเมืองอูร อยู่ที่ไหนเมืองอูรอยู่ในเมโสโปเตเมียอยู่ในอิรัก เดินทางสู่ดินแดนไหนนะ คานาอันดินแดนคานาอันเป็นของใคร ก็ก่อนอับราฮัมจะมาถึงมันมีชื่อดินแดนว่าคานาอัน ก็ชาวคานาอันไง แล้วไอ้ชาวคานาอันเนี่ย สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลไปผสมกับชาวเมืองที่มาจากเกาะครีตมาขึ้นที่เมืองพิลัส เมืองพิลัสเนี่ยตอนต่อมาเรียกคนที่อยู่ที่เมืองพิลัสว่าบิลัสทีน เรียกดินแดนตรงนี้ว่าฟิลัสเทียก็คือปาเลสไตน์ คนปาเลสไตน์ก็คือลูกผสมคานาอันนะกับ ปาเลสไตน์ ซึ่งคนคานาอันอยู่มาก่อนอับราฮัมจะมาถึงอับราฮัมเป็นพ่อใคร อิสฮักอิสอักอิสอักเป็นพ่อใครยากอบยากอบมีลูกสิบสองคนสิบสองคนเป็นใครวงวานอิสราเอลตระกูลสิบสองตระกูลหนึ่งในสิบสองตระกูลคือโยเซฟ เสร็จแล้วโมเสสสืบเชื้อสายมา มันห่างกันเท่าไหร่ล่ะ เมื่อโมเสสเสียชีวิตโยชูวาจึงนำกองทัพอิสราเอลเข้าตีเมืองเจริโค มันห่างกันกี่พันปีเลยจ๊ะ เขาบอกว่าคนปาเลสไตน์นั้นเมื่อเราไป ตรวจเลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย ก็จะพบว่าคนปาเลสไตน์ในปัจจุบันนี้ ดี เอ็น เอ ของพวกเขาเหล่านั้นก็คือ ดี เอ็น เอ ของคนเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลตั้งแต่สมัยฟินิเชียนนั่นแหละ เพราะคนปาเลสไตน์ไม่เคยถูกขับไล่ไปไหนเลยมีแต่ชาวยิวเท่านั้นที่แตกกระซ่านกระเซ็น เนบูคัดเนสซายกทัพมาตีกวาดต้อนไปไว้บาบิโลน ใช่ไหมพอลากรุงเยรูซาเล็มแตกโดยตีตุสแห่ง มหาอาณาจักรโรมันคนยิวก็แตกกระซ่านกระเซ็นไปทั่วโลก คนปาเลสไตน์ยังคงอยู่ที่ปาเลสไตน์ เพราะนั้นเขาไม่ได้ไปเกลียด ชาวยิวโดยไร้เหตุผล นะทีนี้ถามว่ายิวกับมุสลิมเนี่ยอยู่กันที่บอกว่าเกลียดเกลียดกันนี่แหละอยู่กันมาจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีมุสลิมไม่ได้มีปัญหากับยิวคุ้มครองชาวยิว คนที่มีปัญหากับยิวก็คือคริสต์ เพราะเมื่อมุสลิมถูกขับไล่ออกจากสเปน พระนางอิซาเบลล่ากับ นะ กษัตริย์เฟอร์ดินานด์แห่ง คาสติลลาลีอองเนี่ยนะยึดเมืองแกรนาดาได้ ชาว คริสต์ ก็ตั้งศาลขึ้น แล้วก็บังคับให้ชาวยิวเข้ารีตในศาสนาคริสต์บังคับให้ชาวมุสลิมเข้ารีตในศาสนาคริสต์ ชาวยิวกับชาวมุสลิมจึงอพยพข้ามช่องแคบยิบรอลตาร์มาสู่ดินแดนของชาวมุสลิมที่เป็นเมืองอาหรับในแอฟริกาเหนือกระจายอยู่ทั่วกันไปโดยไม่ได้มีปัญหากันจนกระทั่งถึง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นั้นไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลเนี่ยอย่าเข้าใจว่าคนมุสลิมเนี่ย นะเป็นโจทย์กับชาวยิวมาแต่ไหนไม่ใช่ อยู่กันมาโดยดีไม่ได้มีปัญหาแม้กระทั่งชาวคริสต์ ก็อยู่กับมุสลิมมาท่านทราบหรือไม่ว่าโบสถ์แห่งการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์ในกรุงเยรูซาเล็มนั้นน่ะใครเป็นผู้ถือกุญแจ คนในตระกูลอาหรับที่เป็นมุสลิมเพราะชาวคริสต์มีหลายนิกายเขาไม่ยอมให้ใครมีอภิสิทธิ์เหนือกันผลสุดท้ายเลยต้องมอบกุญแจให้คนมุสลิมเป็นคนถือกุญแจเวลาจะเปิด มหาวิหารแห่งการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์คนมุสลิมเป็นผู้ถือ กุญแจจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เขาอยู่กันไม่ได้มีปัญหาถึงเวลาเสียงอาซานก็ดังเสียงระฆังก็ดังในสุเหร่ายิวก็อ่านคัมภีร์กัน เขาอยู่กันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในเยรูซาเล็มแต่ปัญหามันไปอยู่ไหน วอชิงตันนิวยอร์กลอนดอน นะอะไรจะที่ไหนก็ไม่รู้มันนอกดินแดนนี้ทั้งหมดนะ